นี่คือหน้าสถานีรถไฟนะคะ ไม่ได้ศาลเจ้า ถ้ามองดีๆเห็นปะมันจะเป็นแบบรูปหนวดปลาหมึกอยู่เลยนะ
うん。
แล้วก็
うん。
เหมือนกับย่างอะแบบปั่นในเครื่องแบบนี้คือ
すっごいな。
เก๋มาก ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าออกมาจากโตเกียวเพียงแค่ชั่วโมงเดียวอะเราจะสามารถมองเห็นวิวแบบนี้ได้เลย บรรยากาศแบบนี้ได้เลย ดมาดมามาพบกับเราสองคนแล้วในช่องกินยูดีนั่นเองนะคะวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนมาเที่ยวเอโนชิมะ
どうもどうも金U はい。江ノ島。
จริงๆการมาที่นี่ง่ายมากเลยเนาะ
うん。
นั่งรถไฟจากชินจูกุอะไรเงี้ยก็มาได้นะทุกคน
で、หนึ่งชั่วโมง
แค่หนึ่งชั่วโมงเองเราก็ดูอันนี้คือหน้าสถานีรถไฟนะคะ ไม่ได้ศาลเจ้า สวยเนาะแปลกมากเลยอ่ะโอ้สวยมากเลยเมืองเนี้ย
うん、สวยนะ
มิจิกิ๊กสนใจอยากได้บ้านที่เมืองนี้แล้ว
นี่ไม่ได้แพงมาก
แพงมากเนาะ
แถวนี้เรียกว่า湘南
อันนี้เรียกว่าโชนัน
そう湘南って
ก็คือจะเป็นแหล่งเหมือนกับว่า พวกคนรวยคนที่ชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาอยู่ที่นี่เป็นเพราะว่ามันใกล้โตเกียวด้วย แล้วก็ติดทะเลด้วยเล่นเซิร์ฟได้ด้วยนะเออเลิศนะเมืองเนี้ยคือบรรยากาศโคตรดีเลยอะแล้วเป้าหมายของเราในวันนี้นู่นเลยชื่ออะไรไม่จัง
そう江ノ島。
เอโนชิมะนะคะนู่นนู่นซูมซูมซูมว้าวไปเดินไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนไปดูดิ
อยู่ที่นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ
こういうふうにして
อ๋อ
エスカレーターで上がって一番奥はこの辺だな。
อ๋อ อันนั้นคือท้ายสุด
ไม่เคยไป
อืม ไม่เคยไป วันนี้จะไปไหม
น่าจะ
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเดินไหวหรือเปล่า
โอเค
ไป ดูดิ ยังอีกไกลเลย ยังไม่เริ่มเลย แล้วท้ายอยู่นู่นเลย
มานี่เร็วๆมานี่
<laughs> จะไหวไหมวะ
มานี่เร็ว
วันนี้ไหวไหมไม่ใช่
ๆไปสิ
ไหวสิเนาะ ไป สู้ๆหน่อย สู้ๆ เราจะต้องเดินผ่านสะพานอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะต้องข้ามไปในเกาะ แล้วดูบรรยากาศดิ ดีมากเลยเนาะ ทุกคนพอเข้ามาถึงนี่ก็เจอตรงนี้ก่อนเลย ตึกนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนกับเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นสปาด้วยเนาะ โอ้เลิศเนาะดูวิวดิโอ้ยเวลาพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นสวยมากเลยอะ
อ๋อสวยนะ
เนาะเฮ้ยเห็นฟูจิเหรอ
มีพูด้วย ใช่เห็น富士
เฮ้ยเห็นฟูจิอ่ะ
ใช่อากาศดี富士นะ
เออที่นี่มองเห็นฟูจิได้ด้วยดีจัง
จริงเหรอ
เมจิเรามาเที่ยวอ่ะ เราต้องกินก่อนรู้เปล่า
ไอ้ดึงก่อนดึงก่อน
กินก่อน
หาของกินอร่อยอร่อย
ของกินอร่อยอร่อย
ดีมาก
พอเดินเข้ามาคือที่นี่แบบมีบันไดเยอะใช่ไหม
อืม
สวยมาก ร้านค้าเยอะมากเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ไป เดินเข้าไปเลย ตึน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 
อ๋อ
มีไอติมมีของทอดมีคือตอนนี้มาถึงก็คือตามไม่ดูเลยมองแต่ของกินอย่างเดียว
อยากกินคนโตใช่ไหม
อยากกินของทอดอยากกินไอติมด้วย
<laughs> ไอติมเหรอดี
ไอติมอยากกินไอติมด้วย
ดีใจด้วย
ซ้ายขวานะคะซ้ายขวาของเราเห็นปะจะเป็นร้านค้าหมดเลยแล้วก็ตั้งแต่พอเธอทางเข้ามานะจะเป็นเหมือนเนินเนินแบบเบาๆเนินตอนนี้ไม่เหนื่อยอีกหน่อยอาจจะเหนื่อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ
มีวิธีไม่หน่วย
ทำไมไว้กินไอติม
อธิบายให้
โอ้ยดูมีร้านแบบเป็นของแบบโบราณเยอะมากเลยนะ มีพวกพัดของฝากอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยกิ๊กว่าเขาทำมาเพื่อแบบตอบโจทย์นักท่องเที่ยวเลยนะ โอ้อันนี้อะไรไม่ใช่
เดนิมだって
หืม
岡山のジーンズ
ยีนนะคะเหมือนกับเป็นยีนของโอกายาม่า อ๋อมีถึงที่นี่เลยเหรอ
ใช่
แล้วเธอดูเหมือนซาลาเปาเป็นยีนนะ
มีเดนิมบาง
เก๋มาก โหตั้งแต่เดินมานี่คือเป็นร้านของกินหมดเลยนะมิจิ
อืมของกินเยอะ
นะของกินเยอะมาก
ของกินแล้วก็ของฝาก
ของกินของฝาก
วันนี้ปิด
อ๋อโอ๊ยเราตั้งใจจะมาร้านนี้เราปิดอะ แต่ ตาตาตา
โอเคไปช้อปปิ้งก่อน
ไปเดินไปก่อนก็ได้ แต่เอาจริงๆนะถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะก็คือไม่ต้องกินข้าวมามากินที่นี่ก็ได้เพราะว่า
อืม มีเยอะแยะ
ของกินเยอะ จริงๆก็มีหลากหลายด้วยนะด้วยความที่ติดทะเลเนี่ยก็จะมีพวกอาหารทะเลด้วย
อืม そうมีซีฟู้ดเยอะๆนะครับ
อืมซีฟู้ด หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นบันได
อืม
ที่นี่เขาก็ดังเกี่ยวกับพวกศาลเจ้าด้วยนะ
ใช่ ที่นี่เป็นเอโนชิมะจินจา
เอโนชิมะจินจา
อืม
โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะนี่เขามีเขียนไว้เลยว่าศาลเจ้านี้เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว
สุดยอด
สุดยอดเก่าแก่มากจริงๆเราสามารถที่จะเดินขึ้นบันไดอย่างนี้ก็ได้ถ้าใครไม่อยากเสียเงินแต่ถ้าใครอยากเสียเงิน ใช้เงินจ่ายเลือกความสบายนี่จะ
ねสบายนะครับอันนี้
มีเหมือน
วิธีนะครับ
มีเหมือนกระเช้ามีเหมือนลิฟต์ขึ้นไปด้วยจ้ะจ่ายตังค์ไปเลยจ้ะไม่ดงไม่เดินมาแล้ว <laughs> ไป
โอเคไป
ส่วนเรานั้นไม่เดิน <laughs> คุณเหนื่อย จ่ายตังค์ใช้เงินแก้ปัญหา
สวยนะอาจิไซ
นี่ทุกคนตอนนี้เราซื้อ ticket มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราซื้อ ticket เป็นแบบคนละแปดร้อยเยนก็คือนี่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้
ใช่
ไม่เดินจะใช้เงินแก้ปัญหา
そうสบายสบายนะ
คือเราทำงานหาเงินมาต้องแลกความสบายจะมาลำบงลำบากปวดข้งหัวเข่าอย่างเงี้ยไม่เอากินอยู่ดีไม่ทำ <laughs> เป็นการรีวิวที่แบบเอาความจริงอ่ะไม่เดินหรอกเหนื่อยเนาะเสร็จแล้วแปดร้อยเยนเนี่ยไม่ได้ขึ้นแค่บันไดเลื่อนอย่างเดียวจะมีขึ้นไปบน
ね
tower ด้วยโอ้โหเป็นไงฉันไม่เลือกความลำบากเลยในคลิปนี้
โอเค
โอ้ทุกคน ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะคะ ดูก็จะมาเจอกับบ่อนี้ก่อนเลย บ่อนี้ชื่อว่าอะไร <laughs> หันหาไม่จริงก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใครรู้และเขียนชื่อมาบอกหน่อย
ドラゴンの神様がいるの、ここ。
ที่รู้ก็คือมีเทพเจ้าแบบว่ามังกรนั่นเองนะคะ เอ้ยเราสามารถโยนเหรียญไปได้นะ ถ้า lucky ก็คือจะต้องเข้า ถ้าไม่ lucky ก็ร่วงน้ำอ่ะมิจิ ตันตันขึ้นมาสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือวัดความ lucky นั่นเองหนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ปะเฮ้ยได้เหรอโหเก่งมาก เอาไม่ได้เอาแล้วจะทำเหมือนแบบได้ทำไมวะ
ไม่เห็นหรอ
ทำแบบ อย่างเงี้ยเอ้ยเราก็คิดว่าได้ไงโอ้โห เสร็จแล้วเวลามาศาลเจ้าล้างมือก่อนเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นน้ำไหลออกมาแบบนี้ เออดีเนาะ
อะไรมังกร
เออเป็นลายมังกรด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็เนี่ยขึ้นมาเราก็จะมาเจอกับศาลเจ้าก่อนเลยเหมือนกับว่าเป็นสิริมงคลนั่นเองล่ะคะ นี่นี่นี่แต่ถ้าใครไม่เสียเงินก็เนี่ยอย่างเงี้ย เดินขึ้นบันไดมามาหลายๆขั้น นี่ใครอยากประชันความแข็งแรงประชันหัวเข่าก็สามารถมาเดินได้ส่วนเรานั้น สบายดีกว่าสบายสบายดีกว่านะไม่จริงเนาะ
สบายสบายดีกว่า
<laughs> สบายสบายดีกว่า
ยังไม่ข้างบนสุดนะ
นี่ไม่ข้างบนสุดเดี๋ยวเราจะไปข้างบนสุดเราก็เสียเงินไปเหมือนกัน <laughs> มิจิ
รู้สึกดี
อันนั้นเป็นแผ่นเหมือนกับขอพรนะ เห็นไหม แต่ว่ามันเป็นสีชมพูชมพูเนาะ แปลกดีแล้วตรงกลางเป็นต้นไม้นะคะทุกคน
ต้นไม้จริงๆ
ดูแบบเป็นต้นไม้โบราณอะ คืออธิบายง่ายๆนะคะว่าจะมีทั้งหมดสามโซนด้วยกันก็ถ้าไม่เสียเงินก็คือต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นมาก็จะมาเจอโซนหนึ่งแล้วก็เดินต่อไปโซนสองโซนสามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเสียเงินก็สบายตั้งแต่โซนแรกเลย
สบายมาก
ใช่เราก็เลือกความสบายไว้ก่อนนะคะ <laughs> ทริปสวงสวมีเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็เลือกความสบายใช้เงินแก้ปัญหาไป
สบายสบายดีกว่า ใช่
พอออกมาปุ๊บก็จะมาเจอกับเฮ้ยเป็นสวนอะ
อืม
สวยเนาะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยดูเต่าอุ้ย
เฮ้ย
จริงด้วยอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก ดูมีเยอะเลยเนาะ
เนี่ย
อยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่สองเดินมาจากศาลเจ้าเมื่อกี้หนึ่งนาทีก็มาขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยจ้า ว้าว ตันตันตัน โอ้ย พอมาปุ๊บก็คือเจอกับศาลเจ้าที่สองนะคะนี่นี่นี่เป็นสีแดงแบบนี้เลย โหสวยมากเลยเนาะ
สวยเนาะ
ดูดิ คลาสสิกมากเลยนะ
อืม
แต่ทุกคน ทุกคนดูวิวจากตรงชั้นสองโหสวยมาก
สวยมาก
โหนี่เราสามารถมองเห็นทะเลได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเห็นปะเดี๋ยวซูมก่อน ปึ๊บ นี่ นี่ทุกคน อันนี้คือข้างล่างนะคะ เป็นเหมือนกับว่าที่จอดพวกเรือยอชต์เนาะ
อืม
โห อันนี้คือมองจากชั้นสองสามารถเห็นแบบนี้เลย เห็นทะเล เห็นเมืองฝั่งตรงข้ามด้วย
อืมสวยเนาะ
โหสวยมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย บรรยากาศตรงชั้นสองดีมากเลยนะ
ดีมากสวย
คิดว่าคนน้อยกว่าชั้นหนึ่งเพราะว่า
อืม
คือ คนที่ขึ้นมา ถ้าอย่างขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะเขาก็จะขึ้นมาไง แต่คนที่เดินขึ้นก็เริ่มแบบไม่ไหวแหละ เริ่มเหนื่อยก็จะ drop กันอยู่กลางๆ คราวนี้เนี่ยชั้นสองคนมันก็เลยจะน้อยลง แต่คือตรงชั้นสองเนี่ยมีร้านกาแฟด้วย บรรยากาศดีด้วยนั่นเองนะคะ
นี่
นี่ตรงนี้เป็นจุดขึ้นลิฟต์จุดที่สามนะคะ ไปขึ้นมา ありがとうございますไปเลย ไปค่ะทุกคนหลังจากจุดที่สองแล้วแต่ต่อไปเราจะขึ้นไปจุดที่สาม
สาม
นั่นเองนะคะ เอาจริงๆง่ายมากเลยนะ พอเดินขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้ก็คือสบายๆเดิน
そう
ขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บถึงปุ๊บเดินชิลไหว้พระศาลเจ้าไหว้เสร็จขึ้นบันไดเลื่อนต่อ เร็วมาก
โอเคจะถึงแล้วค่ะโอ้สวยมาก
จะถึงแล้วหุยสวยด้วย มีดอกไม้อ่ะอันนี้เขาดอกอะไรไหมจัง
โอ้ อาจิไซ
ดอกอาชิไซสวยมากเลย คือจะเป็นดอกไม้สำหรับหน้าฝนนั่นเองนะคะ
โอเค
หาของกินกันมั่งดีกว่าทุกคน หลังจากที่ขึ้นมาชั้นสามแล้ว ชั้นสามแบบบรรยากาศดีมากอ่ะ คือแบบเหมือนอยู่ริมทะเลปะมีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะ แล้วมีไอติมขนมขายเพียบ โอ้เซมเบ โอ้ยนี่ทุกคนมาแล้วดูดิ อืม อันนี้คือทาโกะใช่ไหมมิจิ
タコタコ
ทาโกะตัวหนึ่งเลยนะ
チンチンนะครับ
เมื่อกี้กี้ไปถ่ายตอนที่เขาทำอยู่เขาเอาแบบ
ใช่
เป็นทาโกะหนึ่งตัวนะคะ ลงไปแล้วก็ คลุกกับแป้ง แล้วก็
อืม
เหมือนกับย่างอะ่ะ แบบปั่นในเครื่องแบบนี้คือ
สุดยอดนะ
เก๋มาก เวลาเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ราคาเท่าไหร่มิจัง
สี่ร้อยห้าสิบเยน
สี่ร้อยห้าสิบเยน
เนี่ยให้สองอันนะครับอืม
อ๋อสองแผ่นเลย ก็คือหนึ่งแผ่นนะคะ จะมีทาโกะหนึ่งตัว ก็แสดงว่าเนี่ยสองตัวเฮ้ย ชิมชิมชิม
いただきます
ร้อนไหม
ตอนนี้ไม่ร้อนเลยอะแต่เมื่อกี้ร้อนมาก
อ๋อเมื่อกี้ร้อนมาก ตอนนี้ไม่ร้อน อืม เป็นไง
อืม
<laughs> ไม่ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ไม่ก็มีรสชาติ
<laughs> ไม่มีรสชาติ สรุปมันอร่อยปะ
อืม
เฉยๆนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ลองกินนะครับ
ลองกินนะครับ นี่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ถ้ามองดีๆเห็นปะมันจะเป็นแบบรูปหนวดปลาหมึกเลยนะ
อืม
หนวดทาโกะเลยนะ ลองกินแบบไม่มีทาโกะไหมอันนี้เป็นแป้งเฉยๆคิดว่าโอเคเหรอ
อืม
มันมีแบบรสชาติแบบเค็มๆนิดๆอ่ะ อืม
รสชาติโบราณนะกัน
<laughs> จะบอกรสชาติโบราณว่ะ
อืม
อันนี้ที่มีทาโกะ หืมสีไม่เหมือนเลยนะคิดว่านะ ตรงมีทาโกะกับไม่มีทาโกะนะ ตรงไม่มีทาโกะอร่อยกว่า <laughs> มันเป็นแป้งแล้วมันมีรสชาติพอมีทาโกะปุ๊บมันไม่มีรสชาติเลย เนาะ อืมโอ้สุดยอด อันนี้คือศาลเจ้าเหรอไม่ใช่ วัดเหรอ โอ้ทุกคนดูวัดดิ สุดยอดเลยเนาะ นี่นะคะใครมาญี่ปุ่นช่วงหน้าฝนเนาะเดือนหกเดือนเจ็ดอันนี้เขาเรียกว่าดอกที่มีไอ้ดอกไม้ที่มีชื่อว่า
ที่ไทย
อาจิไซนั่นเองดูดิ สวยไหม สวยมาก เฮ้ยมิจิดูเป็นร้านแบบเหมือนกับของฝากโบราณอะไรเงี้ยเนาะ
โบราณมาก
เป็นสไตล์โบราณอะมีที่ตกปลาด้วยนะ เห็นไหมมีที่ตกปลาของเด็กด้วยนะคะใครแบบพาเด็กๆมาอะไรเงี้ยคิดว่าที่มาที่นี่ได้หมดเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็เดินทางมาจากโตเกียวง่ายด้วยแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ก็คือจะนอนพักที่นี่ก็ได้
そう
หรือว่าจะเดินทางไปกับโตเกียวก็ได้เพราะว่าเดินทางเพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
ねสบายนะ
อืมก็ถือว่าสบายนะทุกคนแล้วบรรยากาศดีด้วยเนาะ
ねอากาศดีมาก
อืมเป็นไงทุกคนเมืองนี้แบบว่าเต็มไปด้วยบันไดเลยนะคะ คือถ้ามาที่นี่ก็จะต้องเดินแบบเนี้ยแต่ก็สวยดีนะบรรยากาศดีมิจิเดินไปตรงไหนก็คือมีร้านค้าหมดเลยเนาะ
อ๋อ
คือเรื่องอาหารนี่คือไม่ลำบากเลยนะ
มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ไหนกันเอ่ย
奥の方まで。
เราจะเดินไปตรงท้ายเลยนะคะท้ายสุดเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงท้ายสุดกันบ้างดีกว่าแต่ตลอดสองข้างทางก็คือต้องเดินผ่านบันไดแบบนี้แล้วก็เดินผ่านร้านอาหารนั่นเองอันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในศาลเจ้าของเอโนชิมะจินจานะคะคือเขาจะมีหลายจุดมากเลยเนาะ
そうだね。
เออให้ดูดิเก๋มากเหมือนเข้าไปในถ้ำ <laughs> สวยไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะไปยังไม่ถึงตรงท้ายเลยนี่นี่นี่อันนี้ต่อให้เราเดินขึ้นมาที่ชั้นสามนะเอ้ยไม่ใช่ต่อให้เรานั่งบันไดเลื่อนมาที่ชั้นสามนะเราก็จะต้องเดินต่อนะไม่ใช่เนาะกว่าจะไปถึงตรงท้ายนะคะ
เวลากลับต้องขึ้นนะ
เออเวลากลับต้องขึ้นตอนนี้สบายค่ะกลับอะไรลำบากแล้วงานเนี่ย โอ้ไม่จ้าง ดูคนลงไปข้างล่างเยอะมากทุกคน แต่ตอนนี้นะคะเราถึงขั้นสุดท้ายแล้ว เราต้องเดินลงไปเช่นเดียวกัน ที่นี่สนุกมากเลยนะคะทุกคน จริงๆแบบใครยิ่งชอบสายกิจกรรม จริงๆสายกินก็คือน่าจะชอบเพราะของกินเยอะ <laughs> น้องหมาก็มาเยอะมากนะ
ใช่น้องมาเยอะ
เออ น้องหมามาเยอะมาก
แล้วก็ถ้าอากาศดีนะเห็นภูเขา富士ด้วย
ใช่ใช่ ถ้าวันไหนอากาศดีสามารถมองเห็นฟูจิจากตรงนี้ได้ด้วย เออ แต่วันนี้คือแบบ กึ่ง กึ่งดีครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ดีก็ ก็เลยไม่เห็นฟูจิ <laughs> ก็แสดงว่าไม่ดี โอ้โหทุกคนตรงนี้สวยมาก มิจิเดินไปเลย โอ้สวยมากเลยอ่ะโอ้ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นช่องลมเลยนะคะ ลมแบบเย็นสบายมากเลย โอ้สบายไหมพี่จาง บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเดินมาได้ ถ้าอย่างใครซื้อ ticket อย่างนี้กับมิจินะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยถึงชั้นสาม หลังจากนั้นก็เดินต่อมาจริงๆมันก็ไม่ไกลนะ ไม่ได้ลำบากไม่ได้อะไรมาก
แน่
ส่วนน้ำตรงนี้เห็นปะจริงๆน้ำใสมากเลยนะ เวลาที่แบบมันตีขึ้นปุ๊บเนี่ย
แน่
ฟองตีกลับเป็นสีขาว แบบออกฟ้าๆหน่อยๆอ่ะ น้ำใสมาก โอ้
สวยนะ
สวยเนาะ
ดีนะ気持ちいい
เย้ เย้ เหนื่อย ตอนนี้เรามาทะเลแล้วทุกคนดู นี่คือเรามาพักกินข้าวบรรยากาศดีเนาะ
ดีมากวิวดีมาก
ดูวิวซะก่อนนี่ เมื่อกี้เราลงไปข้างล่างมา
อืม
แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดมา สภาพกี้คือแบบเหนื่อยมาก
ดี
เนาะแล้วก็มาแวะพักกินข้าว และนี่คือของกิ๊กจ้า มาทะเลกินข้าวโอยาโกด้งว่ะ
ありがとうございます
ส่วนมิจิมาทะเลมิจิกินอะไร มิจิกินราเมง
ลา
มาทะเลกินราเมง มาทะเลกินข้าวหน้าไข่กับไก่ มาทะเลกินแบบนี้
อืม
เป็นไง
โอเคนะอืม
บรรยากาศดีด้วย
ใช่ที่นี่รีวิวดีมากใน Google Map สุดยอดนะรีวิวหนึ่งพันกว่าแต่ได้สี่ดาว
ได้สี่ดาวโหเยอะนะ
แต่ รสชาติโอเคแล้วก็วิวดีมาก
อันนี้วิวดี รสชาตินะคะอยู่ประมาณสองดาว แต่วิวอะสี่ดาว <laughs> รวมแล้วอะสี่ดาว ส่วนของกิ๊กจะเป็นโอยากุด้งจะเป็นข้าวแล้วก็มีไข่นะคะ โอ้แล้วมีไก่ด้วยเนาะดูดิ น่ากินปะ อืมแล้วดูหัวกิ๊กตอนนี้ดิ ลมอ่ะ <laughs> กินเลย อันนี้อร่อย
ของจริง
ทำไมผมกิ๊กเป็นแบบเนี้ย นั่งริมทะเลก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ไปกินข้าวก่อน อร่อย ไปไม่จางต่อไปเราจะต้อง ขึ้น tower ว้าว ข้างในมีสวนด้วยอ่ะ
ส่วนด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยแต่
ไม่
ขึ้นไปก่อน
ขึ้นมาก่อนขึ้นตรงไหนอ่ะ
อันนี้
ไหนวะ ตรงไหนทุกคน tower ยังมองไม่เห็นเลย ไหน อ๋ออยู่ตรงนู้น ไปไปไป ขึ้น tower ก่อน
มีนกชิว
บรรยากาศดีเนาะ
นกชิวๆใช่ไหม อันนี้อันตราย
อันตราย
อันตราย
แย่งของกินใช่ไหม
ใช่ขโมยของกิน
<laughs> เห็นนกเห็นสวยๆนะทุกคน เออเขาจะมีป้ายเตือนไว้ด้วยนะว่าระวังนกนะ อันตราย โอ้ดูหัวกิ๊กดิสุดยอดลม <laughs> ขึ้นมาด้านบนนะคะบน tower เราจะสามารถเห็นได้หมดเลยสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ
สามร้อยหกสิบองศา
เดินวนข้างรอบนะคะอันนี้เนี่ยเป็นชั้นบนสุดก็จะเหมือนกับว่าเป็น outdoor แล้วก็ออกลิฟต์มาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ indoor เนาะจะมีกระจกบังนั่นเองไปเดินดูรอบๆดีกว่า โอ้บรรยากาศวิวเมืองสวยมาก นี่เราสามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ดูดิไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าออกมาจากโตเกียวเพียงแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ เราจะสามารถมองเห็นวิวแบบนี้ได้เลยบรรยากาศแบบนี้ได้เลย นี่พอมองกลับมาฝั่งนี้ก็จะได้แบบวิวเมืองด้วยส่วนข้างล่างนี่ทุกคนตรงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดูเห็นสะพานนี้ปะ อันนี้เป็นทางเข้าที่เราเดินเข้ามากัน แล้วเราก็เดินเดินเดินตรงนี้ติ๊ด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 แล้วเราก็ข้ามสะพานตรงนู้น ส่วนสถานีรถไฟนะคะก็อยู่ตรงนั้นอะเนี่ยเนี่ยตรงนิ้วกิ๊กเนี่ย ตรงนั้นเลย เราก็เดินมาไกลเหมือนกันนะมิจิ
そうだね。
ที่นี่นะคะเวลาที่ดูรีวิวของคนญี่ปุ่นนะ คือส่วนใหญ่รีวิวเนี่ยจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมาเที่ยวด้วยกันเป็นแนวแบบเป็นแฟนคู่รักมาเที่ยวด้วยกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นก็นิยมมาเที่ยวกันแบบว่ามาออกเดทอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเมืองโรแมนติกนั่นเองนะคะ บรรยากาศตรงนี้ดีมากๆเลยค่ะ นี่เราลงมาประมาณครึ่งทาง ก็จะมีจุดให้นั่งดื่มชมวิวแบบนี้ด้วยนะ โคตรโรแมนติกเลยแล้วดูเห็นวิวทะเลด้วยอ่ะ แล้วดูแสงตอนนี้ดิ ตอนเมื่อกี้นะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง แล้วตอนกลางคืนจะเป็นบรรยากาศแบบนี้เห็นปะเขาจะมีการเปิดไฟแล้วนี่ เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยถ้าวันไหนอากาศดี หืม อยากเห็นแบบนี้อ่ะ สุดยอด
ไม่ใจ ไม่ใจลูก <laughs> ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วกินแล้วละลายแล้ว อืม อร่อยมากแล้วดูวิวดิ วิวดีมากเนาะ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเหมือนเรามาแบบประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไหม
溶けまくりや。
<laughs> แล้วดูดูไอติมละลายดูพื้นไม่ใช่ไม่ใช่ดูพื้นจิตอะละลายเต็มไปหมดแล้วนะโอเค กินไอติมก่อนอร่อยปะอร่อยไหมอร่อยดีนะ
うん、おいしい。
Go so far, so far away.